อยากได้วิธีการสร้าง Personal Brand ใช่ไหม เดี๋ยวพี่หญิงจะสรุปให้ สี่ วิธีสร้าง Personal Brand แบบง่ายๆ แต่คุณจำไว้นะ การสร้าง Personal Brand อ่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด หนึ่งเลย คุณต้องรู้จักตัวเองก่อน หาจุดแข็งก่อน ความเชี่ยวชาญที่เรามี แล้วสิ่งที่คุณหลงไหล เพื่อนำไปสร้างความแตกต่างให้มันชัดเจน สอง กำหนดกลุ่มเป้าหมาย ว่าคุณต้องการที่จะพูดกับใคร คุยกับใคร แล้วเขาเนี่ยสนใจเรื่องอะไรสิ่งที่คุณหลงไหล และสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญตลาดต้องต้องการด้วยนะรู้เปล่า ถ้าเกิดตลาดไม่ต้องการเนี่ยความเชี่ยวชาญของคุณก็ไม่มีประโยชน์ สาม สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ข้อนี้สำคัญมากๆ คุณใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ คุณจะต้องไปทุกๆแพลตฟอร์ม เพราะคลิปหนึ่งคลิปของคุณเปรียบเสมือนคุณไปแจกใบปลิว วันนี้คุณไปแจกตลาดนัดนี้ อีกวันนึงคุณไปแจกตลาดนัดนู้น แนะนำนะ คุณต้องใช้ทุกแพลตฟอร์ม เพราะแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะมันก็เหมือนกับการที่คุณไปแต่ละสถานที่ที่ลูกค้าของคุณอยู่ ยิ่งคุณไปเยอะ คุณมีโอกาสขายของได้เยอะ สี่ คอนเทนต์ของคุณต้องมีคุณค่า ผลิตเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ติดตาม แล้วแสดงถึงความเชี่ยวชาญที่คุณมี และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ต้องมีความสม่ำเสมอ รักษาภาพลักษณ์ แล้วก็การสื่อสารของคุณอย่างสม่ำเสมอ เพื่ออะไร เพื่อให้คนจดจำคุณได้ง่าย เอาห้าวิธีนี้ไปปรับใช้กันดู แถมให้ข้อหนึ่งค่ะ